เพื่อนสี่ประเภทที่เรามักจะเจอเวลาขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน
เฮ้ยนุนุ
เออ
เมื่อคืนมึงไปร้านนั้นเป็นไงบ้างวะ
ก็ดีนะคนเยอะดี
โปรเป็นไงบ้างโปรน่าสนใจอะ
ก็ก่อนสี่ทุ่มครับโปรดีอยู่ เออ
เอ้ยพาไปบ้างดิ
จะไปวันไหนอะเดี๋ยวก่อนนี่
เฮ้ยสักอีกสองสามวันได้
ดูกันว่างหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยพาไปหน่อยได้ปะเฮ้ยพาไปหน่อย
ได้ก็เดี๋ยวว่ากันดิ
เฮ้ยพาไปหน่อยดิ
เออเดี๋ยวพาไป
เออมึงพากูไปหน่อย
เออเดี๋ยวพาไปกูขับรถกันเนี้ย
นู่นนู่นข้างหน้าเลี้ยวซ้ายอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยข้างหน้าข้างในขวาขวาขวา นู่นอีกซอยหนึ่งข้างหน้าขวาซ้าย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 
เอาเฮ้ยซอยตัน
โอ้ย
โอ้โห อีกแล้ว จี พี เอส
เออ จี พี เอสเราออกว่ะ หนูหนูแวะเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมอะ
เออเดี๋ยวค่อยแวะ
แวะคาเฟ่ข้างหน้าได้ไหม
โหคนเยอะว่ะแมวแมว
โอ้ยขับมาตั้งนานขนาดนี้แล้วอะไม่แวะเติมน้ำมันบ้างเลยเหรอ
เฮ้ยมันไม่ต้องแวะเติมบ่อยๆอยู่แล้วนิสสันคิกอีพาวเวอร์ของเราเนี่ยประหยัดน้ำมันตั้ง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเชียวนะ นี่ก็ขับมาตั้ง สิบห้า ชั่วโมงแล้วน้ำมันยังไม่ลดถึงครึ่งถังเลย
โอ้ ครึ่งถังเลยเหรอ
เออ
รถดีขนาดนี้มีโปรโมชั่นเลยบ้างอะ
โปรโมชั่นนิสสันคิกเหรอ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดหรือดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่านั้น พิเศษที่นิสสัน บิซ พี เค ครับผม